เฮ้ยใคร
ใส่ได้ฮะเอามาแล้วรางวัลออกมาแล้ว
เฮ้ย
รางวัลออกมาแล้ว
เอาละ
ได้45 เซนนี่หนูเจาะยางเลยนะ
บ้านพร้อมที่ดินต้องมีแล้ว
แกได้ 45 เซนบ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพร้อมที่ดิน เอาแล้วดึมดึมดึม
อ้าวว่างเปล่า
อะไร ว่างปะอะไรอ่ะ
ว่างเปล่า
เลือกตุ๊กตาในถุง
อุ้ย ในถุง
โอ้โห
เลือกตุ๊กตาในถุง
เลือกตุ๊กตาในถุง
โอเค
ในถุง
วิเล็บสวยนะคะเราลุ้นจับไข่กัน
เอาไปซ่อนเดี๋ยวเสร็จนี่ไปกินเสร็จนี่เดี๋ยวไปกินข้าวนะ
ได้ครับได้ครับ
คือแฟน
เป็นเพื่อนไกลกว่า
ใกล้อ่ะไป
ได้แล้วครับ
มาแล้ว
พอ
ให้ฟรี10โทเค็นอ่ะเท่ากับเราเล่นพันหนึ่งเลย
เออ ไม่ หน่อย กดงับเร็วๆมันต้องมา ติดผมแต่ก็มา
เฮ้ยดูหนังสือเยอะๆอะไรอ่ะ
ได้น้องอีก
ไม่ใช่อันนี้มันค้างพี่ค่ะ
อืม
แล้ว 2 เหรียญเกินไปแล้ว
สองเหรียญ
ไม่ได้ไม่ถึง โอ้ยแมวตัวนี้ชอบมากจ้ะ
ที่ร้านเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยมาโอ้โห
3-4 เหรียญมาเลย
พี่บอยเคยมาเยือนที่เนี่ย
กดสอง
อยู่ร้านปังคุณของปังบอลนะคะ
ว่าคออยู่ไหน แล้วก็กด นี่ครับคุณตูน ไปวันเด็กที่ไหนครับคุณตูน อ่ะเอาพอก่อน โอ้โห